สวัสดีครับ ดูสมการ exponential อีกสักหน่อยนะครับ วันนี้ แบบเบสิก มีหน้าตาอย่างนี้นะครับ หาค่า x ทั้ง 4 อันเลยนะครับ ก็เปลี่ยนฐานนะครับ ให้ฐานเท่ากัน ก็เปลี่ยน 1,000 เป็น 10 ยกกำลัง อะไรสักอย่าง 10 กำลังอะไรได้พันครับ ก็ได้ 3 ก็ได้ 10 กำลัง x พอฐานเท่ากันเราก็บอกเลยว่า x เท่ากับ 3 เท่ากับ3นี้ได้เลย ตอบ อันนี้นะครับ1ส่วน9ทริคก็คือเปลี่ยนให้เป็น3นะครับ ก็คือ1ส่วน3กำลัง2ได้3กำลัง x การที่จะให้ไปอยู่เป็นตัวเศษเหมือนกัน คือขึ้นมาอยู่ข้างบนเหมือนกันเนี่ย ก็เปลี่ยนได้โดยกลับไปเป็นเลขยกกำลังก็จะไปเป็นลบนะครับ หน้าตาก็จะไปเป็น3กำลังลบ2อย่างนี้ ถ้าอยู่ที่ส่วนเป็นบวกกลับขึ้นมาก็เป็นลบอย่างนี้นะครับ ก็เท่ากับ3กำลัง x เราก็จะเห็นว่าฐานเท่ากันละ เป็น 3 เหมือนกัน เราก็จะได้ว่า x เนี่ยเท่ากับลบ2ตอบนะครับ ส่วนนี้ ก็ คล้ายๆกับเมื่อกี้นะครับ ก็จะได้ 4 เราก็เปลี่ยน 64 เป็น 4 ยกกำลัง 3 64 ก็เป็น 4กำลัง 3 แล้วก็ยกกำลัง x นะครับ แล้วอันนี้ก็ 4 เฉยๆก็กำลัง 1 นะครับ เราก็จะเห็นว่า 3 แล้วก็ยกกำลัง x ยกกำลังซ้อนกันอย่างนี้ แล้วก็เอา x มาคูณ 3 เราก็จะได้ 4 ยกกำลัง 3x แล้วก็เท่ากับ 4กำลัง 1 เราเมื่อฐานเท่ากันแล้วอย่างนี้เราก็ 4 เป็นเหมือน 4 เหมือนกัน เราก็จะบอกได้ว่า 3x เนี่ยที่เป็นเลขชี้กำลังเท่ากับ 1 นะครับ ก็แก้สมการนี้นิดนึง x ก็เท่ากับ1ส่วน3ตอบ ครับ ส่วนอันนี้ โอ เค เมาส์แฮง โอเค1ส่วน2เราก็เปลี่ยนเป็น2นี่คือ2กำลัง1ใช่ไหมครับเราก็เปลี่ยนกลับไปเป็น2กำลังลบ1แล้วก็เป็น2กำลังลบ1แล้วก็ยกกำลัง x 16แล้วก็เปลี่ยนเป็น2กำลัง3 4กำลัง4นะครับ ทำบ่อยๆเดี๋ยวก็คล่องนะครับ2กำลัง4เราก็จะได้กำลังเหมือนกันแล้ว แล้วก็ตรงนี้ ลบ1ก็คูณกับ x พอยกกำลังซ้อนกันเราก็จะได้2กำลัง ลบ x เท่ากับ2กำลัง4ดังนั้น ลบ x ก็เท่ากับ4นะครับเลขชี้กำลังเนี่ย2ตัวนี้ก็เท่ากัน เอาลบ1คูณ2ข้างเราก็จะได้ x เท่ากับลบ4ต่อนะครับ ก็แบบนี้ครับทำฐานให้เท่ากันก่อนนะครับแล้วค่อยบอกว่าเลขชี้กำลังเขาเท่ากัน สวัสดีครับ